สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับลีกล่าเจ้า rexy นะพี่ไม่สามารถจะไต่อันดับไปโล่เพชรได้นะครับเพราะมันใช้การ์ด mod อะ ทรัพยากรไม่พอนะ โอเคใช้เหรียญเยอะมากอะไม่เป็นไรเดี๋ยวตีอยู่ในระดับโล่ทองก่อนแล้วกันเนาะ โอเคก็ใช้ตัวครึ่งบกครึ่งน้ำนะ โล่ทองก็สามารถลุ้นเงินเขียวได้นะครับโอเค ตัวกินพืช เอาสัก นี่เลย แล้วก็ นกนะเพราะมีภารกิจใช้นกอยู่ เอานี่เลยแล้วก็ นี่ ใช้การ์ด mod นะครับเปลืองมาก ซื้อทีหนึ่งโอ้โห3เกือบ3 ล้านอ่ะ2.9 ล้านอ่ะนะครับ ตอนซื้อแบบ max เนาะราคาเต็มอ่ะ โอเค ถ้าจะสู้ใช้การ์ด mod เนี่ยต้องเตรียมตัว ก่อนที่ลีกจะมาเนี่ยต้องซื้อการ์ด mod สะสมนะครับโอเคเราก็ตีเลยไป1แต้ม ไปนอนซะอันนี้พี่ไม่ได้สะสมอ่ะมันก็เลยแบบไต่ระดับไม่ได้เนาะ โอเคตอนนี้เขา2แต้มนะครับ ก็ มันไม่ยากนะแต่การ์ด mod ไม่พอพี่ไม่อยากจะเสียทรัพยากรซื้อ มากจนเกินไปเนาะจริงๆมันซื้อได้ด้วยอย่างอื่นนะด้วยอาหารหรือเงินเขียวแต่พี่ไม่อยากเสีย เราก็ชาร์จก่อน ตอนนี้มี3แต้ม ยังอยู่ในระดับโล่ทองคู่ต่อสู้ก็ยังถือว่าไม่เก่งมากนะไม่ทำอะไรงั้นเราก็ ชาร์จโจมตีไป1แต้มไม่เข้านะครับไม่เป็นไร โอเค อันนั้นตอนนี้เขา4แต้มแล้วไม่รู้จะตีหรือเปล่า ตีไหม สีนี้ คือถ้าแบบไต่ระดับโล่เพชรจริงๆก็ไต่ได้นะแต่ต้องใช้แบบ นอกเหนือจากเหรียญในการซื้อ แล้วก็บางทีก็อาจจะต้องใช้เงินเขียวหรืออาหารซื้อด้วยนะซึ่งพี่ว่า มันเปลืองไปพี่เคยปลดล็อกเจ้า rexy ไปแล้วไป นอนซะเรียบร้อย โอเค ตัวสุดท้ายนะครับมี7แต้ม ตีไหม ไม่ตีโอเค งั้นเราก็จัดเลยนะโอ้โหแต้มไม่ลดเลยดูสิง่ายนะครับแต่ มันในนี่ไงอย่างที่บอก เปลืองทรัพยากร เยอะเกินไปถ้าใช้ rexy ซื้อด้วยดินเอม่วงมันก็ไม่เสียต่อใบไม่เท่าไหร่เอง 7-8 พันดินเอม่วงเองเนาะ โอเคได้แต้มมานะครับแล้วก็อันดับก็เลื่อนขึ้นมาหน่อยนึงโอเค รับของรางวัล ได้ ดินเอม่วงมานะครับโอเคไปต่อ เราก็ใช้ครึ่งบกครึ่งน้ำ โอเคเจ้าออปท่าโอเค แล้วก็กินพืชก็ใช้ตัวเดิมเนาะพี่มีอยู่2ตัว แล้วก็นกนะครับ นกเราก็ใช้นี่เลย นี่ นี่โอเคมารอบที่2นะครับถือว่าง่ายๆสบายๆ อยู่ในระดับโล่ทองก็สามารถที่จะลุ้นเงินเขียว ได้ใบละ500ด้วยนะ อ่ะ ลด พลังโจมตีทั้งกลุ่มไปก่อน ลดอีกทั้งกลุ่ม ของเขา ป้องกันเราใช้นะ แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีตัวเอง แล้วก็ลดพลังโจมตีพวกเรา โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ใส่ก่อนเลยไป1แต้ม โอเคเกินครึ่งหลอดไปนะครับ ตอนนี้เขา2แต้ม2แล้วช่วงนี้พี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยงานวุ่นมากเลยเนาะ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ไม่ทำอะไรเราใส่เลยไป เข้าด้วยนะ2แต้มไปนอนสิครับอิโอลัมเบีย วนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ตัดความสามารถเราไปตอนนี้เขามี3แต้ม3แล้วจะยังไง ไม่ทำอะไรเราใส่ดีไป เข้า2นี้ไปนอนสนาเรียบร้อย ตัวสุดท้ายเจ้าโนโด อ่ะมี5จะทำอะไรก็ทำมันเลย แต่จะทำหรือเปล่า5แต้มนะ ไม่ทำเราตีไป เข้า2นอนไปสิขาพลังไม่ลดอีกแล้วนะครับชนะไปนะครับอีกรอบนึงเนี่ยอยู่ในระดับโล่ทองก็ถือว่ายังง่ายนะ แต่พี่ไม่เสียในการไปซื้อการ์ดมอดนะครับ อันดับก็ไต่เพิ่มขึ้นไป โอเครับของรางวัล ได้ นึกว่าได้เจ้า rexy ได้ซองขาวมานะครับ โอเคได้ดินเอม่วงเหรียญแล้วก็ได้การ์ดมอดมาอีกหนึ่งใบนะครับ แต้ม JW15 อ่ะอีกสักรอบแล้วกันเนาะ เราก็ใช้เจ้าออปท่าเหมือนเดิม ตัวหนึ่ง แล้วก็กินพืชครั้งนี้ก็เอาสักตัว แองกิโลคอยาวเลย กินเนื้อ เอาตัวสัก เอ้ย เดี๋ยว เราต้องใช้นกตัวสุดท้ายดิเพราะว่ามีภารกิจรายสัปดาห์ที่จะต้องใช้นกอยู่นะ เอาสักตัว นี้โอเคแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีลดโอเคมา รอบสุดท้ายนะครับสำหรับลีกนี้และคลิปนี้เลย ก็ อยู่ในระดับโล่ทองนี่แหละนะครับไม่ได้ขวนขวายไต่ไปจนถึงโล่เพชรเนาะ โอเคมา ตีทีเดียวไม่นอนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ ตีก่อนเลยไหมถ้างั้น ลดพลังโจมตีเข้าไปก่อน เดี๋ยวเราตีก่อนเลยนะดีกว่าเนาะเขาจะได้ใช้ โล่ไปก่อนเลยโอเคเขาใช้โล่นะครับ ไปเกือบครึ่งหลอด โอเคนะตอนนี้เขา2แต้ม2แล้ว ยังไง ตีมา1นะ โอเคเดี๋ยวเราก็ใส่เลยไหม ไป เข้า1โอเคนอนสิครับ ตัวที่2นะครับเจ้าคอนคาเวเนเตอร์ มี2แต้ม แล้ว ตีหรือเปล่า2นี้ 2นี้จะตีไหม เปลี่ยนตัวเหลือ1อ่ะมา คำราม แล้วก็ตีมา1นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็จัดการเลยนะ อะไรเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรใส่เลยไม่ต้องคิดมาก ต้อง2แต้มนะไป นอนสาหางฟาดเบาๆตัวสุดท้ายเจ้าคอนคาเวเนเตอร์มาอีกรอบหนึ่งนะครับ มี3แต้ม แล้วจะตีไหม ตีมาแค่2โอเค งั้นเดี๋ยวก็ปิดฉากเลยนะครับถือว่าไม่ยากนะ ในระดับโล่ทองถือว่ายังชิวๆ คู่ต่อสู้เลือดและพลังโจมตีไม่เยอะนะครับ โอเคครับชนะไปสบายๆนะตัวเดียวก็เอาอยู่ทั้งหมดเลยเนาะโอเค ก็จะ ได้แต้มเพิ่ม ได้อันดับเพิ่มเนี่ยไต่มานิดหน่อยนะครับ เปลืองการ์ดมอสมากเปลืองทรัพยากรมาก ได้เป็นเงินเขียวมาโอเค เดี๋ยวเราก็รับ ภารกิจรายวัน โอเคครับลีกเจ้า rexy นะครับครั้งนี้พี่โอเคก็ยอมแหละไม่ได้ไต่ระดับถึงโล่เพชรนะเดี๋ยวใกล้ๆจะจบลีกเรามาเจอกันอีกทีนะครับ อ่ะก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็คือรักษาอยู่ในระดับโล่ทองได้นะครับ ก็คงจะไม่ได้เจ้า rexy แล้วล่ะนะครับ โอเค ห่างอันดับ100พอสมควรเนี่ย เดี๋ยวไปดูอันดับหนึ่งเฉพาะโล่ทองนะ ดูสิต้องไต่ระดับโอ้โห 2,000 กว่า โอ้โห เปลืองการ์ด mod มากอะเปลืองทรัพยากรมาก ปล่อยเขาไปเถอะเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไรอยู่ในระดับโล่ทองแค่นี้ก็โอเคละ ถ้าโล่เพชรนะก็จะได้เจ้า rexy นะครับ แต่ครั้งนี้เราไม่ได้เนาะ โอเค โล่ทองก็จะได้ตัวพวกนี้เลยนะครับ ทีเล็กยูเนดอน แต่ก็จะได้เงินเขียวนะ มีสุ่มได้เงินเขียวนะครับ ทั้ง 3 ระดับเลย โอเค อ่ะ มา ก็ เป็นลีกที่ค่อนข้างจะเปลืองในการใช้ทรัพยากรเพื่อที่จะซื้อการ์ด mod ในการลงต่อสู้มากเลยเนาะ พี่ก็ใช้เหรียญอย่างเดียวนะในการซื้อไม่อยากจะใช้อาหารกับเงินเขียวกับ DNA ม่วงนะ ในการซื้อเพราะว่าเอาไปทำอย่างอื่นไปฟักตัวไปเร่งตัวอะไรนี่ น่าจะคุ้มกว่าเพราะว่าพี่เคยปลดล็อกเจ้า rexy ไปแล้วนะ ถ้ายังไม่ปลดล็อกเนี่ย พี่อาจจะทุ่มทุนสร้างนะครับ แต่ครั้งนี้พี่ เคยปลดล็อกไปแล้วก็ใช้แค่ DNA ม่วงในการซื้อเจ้าป้า rexy ได้เนาะก็ 6,000 7,000 อ่ะ ราคาประมาณเนี้ยดีกว่าไปเสียซื้อการ์ด mod นะครับ โอเคก็ใกล้จะหมดเวลาหมดแล้วนะ อ่ะมา ดูซิได้เงินเขียวไหม โอ้โห ไม่ได้เลย อ่ะไม่เป็นไรได้ DNA ม่วงมานะครับ แล้วก็ได้เจ้ายูเนมาเนาะ โอเคตัว Legendary ระดับ1แต้ม JW 650 นะครับ โอเคก็จบไปนะครับสำหรับลีกล่าเจ้าป้า rexy นะ ครั้งนี้พี่ก็ อยู่ในโล่ทองเท่านั้นนะ ไม่สามารถที่จะไต่ระดับขึ้นโล่เพชรได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ